คนทั่วไปกับคนสำเร็จ จุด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  ข้อแตกต่างระหว่างคนทั่วไปกับคนที่ประสบความสำเร็จ จุด 1. คนทั่วไปจะทำงานด้วยมุมมองเดิมๆ คนสำเร็จจะทำงานด้วยมุมมองใหม่ๆ จุด 2. คนทั่วไปทำตัวให้ดูยุ่ง คนสำเร็จทำตัวให้ดูว่าง จุด 3. คนทั่วไปพูดถึงคนอื่น คนสำเร็จพูดถึงไอเดียในความก้าวหน้า จุด 4. คนทั่วไปอยากเป็นผู้นำ คนสำเร็จอยากสร้างผู้นำ จุด 5. คนทั่วไปโอกาสคือความเสี่ยง คนสำเร็จโอกาสคือความสำเร็จ จุด 6. คนทั่วไปจะหาลูกทีมอ่อนในด้านที่ตัวเองเก่ง คนสำเร็จหาลูกทีมเก่งในด้านที่ตัวเองอ่อน จุด 7. คนทั่วไปต้องการให้ตัวเองเก่งที่สุด คนสำเร็จต้องการให้ทีมเก่งที่สุด จุด 8. คนทั่วไปหวงความรู้ คนสำเร็จชอบแชร์ความรู้ จุด 9. คนทั่วไปจำกัดความสามารถตัวเอง คนสำเร็จความสามารถมีไม่จำกัด จุด 10. คนทั่วไปทำเรื่องที่ไม่รู้สึกเสี่ยง คนสำเร็จทำเรื่องที่มีความเสี่ยง จุด 11. คนทั่วไปเอาแต่ฝันถึงอนาคตที่ดี คนสำเร็จลงมือสร้างอนาคตที่ดี จุด 12. คนทั่วไปตั้งแต่เป้าหมาย คนสำเร็จคิดแผนในการไปให้ถึงเป้าหมาย จุด 13. คนทั่วไปโทษชีวิตและโชคชะตา คนสำเร็จปรับตัวพร้อมรับกับทุกสถานการณ์ จุด 14. คนทั่วไปอยากเห็นคนอื่นล้ม คนสำเร็จอยากเห็นคนอื่นได้ดี จุด 15. คนทั่วไปความล้มเหลวคือความทุกข์ คนสำเร็จความล้มเหลวคือบทเรียน จุด 16. คนทั่วไปจมอยู่กับปัญหา คนสำเร็จหาทางแก้ไขปัญหา จุด 17. คนทั่วไปโทษคนอื่น คนสำเร็จยอมรับความผิดพลาด จุด 18. คนทั่วไปอิจฉาคนที่เก่งกว่า คนสำเร็จคนที่เก่งกว่าคือแรงบันดาลใจ จุด 19. คนทั่วไปตัดสินคนอื่น คนสำเร็จตัดสินตัวเอง จุด 20. คนทั่วไปอยากดีกว่าคนอื่น คนสำเร็จอยากดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ จุด 21. คนทั่วไปดีแต่พูด คนสำเร็จพูดแล้วทำ จุด 22. คนทั่วไปสิ่งมีค่าที่สุดคือเงิน คนสำเร็จสิ่งมีค่าที่สุดคือเวลา จุด 23. คนทั่วไปชอบตามกระแส คนสำเร็จเขาอยากสร้างกระแส จุด 24 คนทั่วไปกลัวการเปลี่ยนแปลง คนสำเร็จชอบการเปลี่ยนแปลง จุด 25 คนทั่วไปชอบทำงานที่ผู้อื่นสร้าง คนสำเร็จชอบทำงานที่ตัวเองสร้าง จุด 26 คนทั่วไปจะดูที่วิธีการ คนสำเร็จจะดูที่ผลงานและผลลัพธ์ จุด 27 คนทั่วไปชอบเปลี่ยนเป้าหมาย คนสำเร็จมีเป้าหมายที่ชัดเจน จุด 28 คนทั่วไปคิดมากกับคำพูดคนอื่น คนสำเร็จไม่สนใจคำนินทา จุด 29 คนทั่วไปรอคอยการช่วยเหลือ คนสำเร็จสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเอง จุด ดอกจัน